สวัสดีครับ พี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้ผมพามาอัปเดต ต้นกระท่อมนะครับ เสียบยอด กับตอกระทุ่มนะครับ นี่จะเป็นต้นที่ข้อตานะครับ ที่เปิดเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว อันนี้ผมเอามาลองทดลองให้โดนแดดดูนะครับ ออกแดด ปรากฏว่าก็ น้องแข็งแรงดีนะครับ ไม่มีเหี่ยวมีอะไร เอาแบบแดดจ้าๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นกระทุ่ม อันนี้ที่ผมยังไม่เอาออกก็คือแบบ รากมันกำลังเดินสวยเนาะก็เลยปล่อยไว้ก่อน ให้มันเดินควบคู่กันไป นี่ครับปรากฏว่าแข็งแรงดีนะครับ จากข้อตานะครับ อันนี้ก็เป็นเสียบยอดเหมือนกันครับ แดงก้านแดงไม่แดงดูเอาครับ แดงแป๊ดเลย ดูยอด เป็นเสียบยอดครับ แต่นี้ผมจะลง ฝัง ตอกระทุ่มมิดไปแล้วนะครับ นี่ครับก้านแดงของแท้ ตรงนี้ เป็นต้นอ่อนนะครับ ถ้าผ่ากลางก็จะทำให้ติดง่ายมากครับ นี่ครับ แข็งแรงดีนะครับ ออกแดดจ้าๆเลย ไม่มีเหี่ยวครับ แสดงว่าต้นของเราแข็งแรงดีมาก อีกสักหน่อยผมก็จะเอา ต้นนี้ออกครับหรือหายอดมาเสียบเพิ่ม กันแดงครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ